สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
สวัสดี
เออ เออ อ่า ในข้างหน้านี้ก็จะมีกล่องพัสดุนะคะ จากเอ่อคุณพี่การดานะคะ ส่งพัสดุมาให้กับครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ต้อง ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่การดามากๆเลยนะคะ อ่ะเด็กๆว่าอยากรู้ว่ามีอะไรในนี้เขาว่าอ่ะให้พ่อแกะสิลูกเออนั่งให้กำลังใจแล้วก็ให้ควานโอ๊ตส่งสายตามาหาแม่ควานหน่อยสิโอ้ยพายโค้กก็อยากเห็นนะคะว่าในนี้มีอะไรอยากจะกินด้วยแม่วาดก็เช่นเดียวกันนะคะแม่วาด
อ่าจัดการ
เดี๋ยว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 
จานดินจาน
เออเดี๋ยวดูในกล่องมีอะไรหนึ่งสอง ฮึบ
เฮ้ยมึงมีตุ๊กตาด้วย
เออ โอ้ โหจอง โอ้ไหนจองอะไรเดี๋ยวแกบุ๋มเดี๋ยวแกบุ๋มจองอะไรลูกไหนอะไรนั่น
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาโอ้ย
โอ้
เออ โอ้ยดูน้องปั๊มมี่สนใจลูกอมนะคะไพโคก็สนใจลูกอมเหมือนกันนุ่น
โอ้กระเป๋า
เออ โอ้หมวกโอ้หมวกฤดูหนาวนะคะนี่โอ้
กระเป๋าก็มี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอันนั้นแกบุ๋มอะไร
เม็ด
เม็ดเอ
ดูแล้วอันนั้น
อ ในใน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เฮ้ยอะไรอ่ะเป๋า
ในนั้นมีอะไรไหนดูในในในกระเป๋าน่ะมันมีอะไร เออ อะไรลูกโอ้ขวดขวดน้ำเออใครได้ก่อนคนนั้นได้เออ
เฮ้ยกดตา
ฉัน
โอ้คนละใบพอดีเลย
แก้มบุ๋มขอสีฟ้า
เออ
ดู
เอออะไร
ของฉัน
แล้ว แล้ว
เมตรเมตร
แล้วแล้วทีนี้คุณแม่กันเอ้ยคุณพี่กันดาเขาบอกว่าฝากหมวกให้กับควานเต้ยด้วยเขาว่าอย่างนี้
ไม่ใส่ดินสอได้
ให้ควานเต้ยกับควานเทนด้วย
จะเอากระเป๋านี้
เออแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้พ่อบ้างบ่ เฮ้ยใส่หมวกให้พ่อดูหน่อยสิสักใบนี่ไงหมวกนี่ไง
ตาน้ำเหรอ เฮ้ยตาน้ำ
อะไร
เออ
ไม่อยากเบื่อ
เออเออใส่หมวกให้พ่อหน่อยแก้มบุ๋มใส่หมวกให้พ่อสิ ใส่แล้วจะหล่อไหมตอนตอนหนุ่มๆพ่อนี่ใส่หมวกสุดยอดเลยนะแก้มบุ๋มหล่อมากใส่ให้คือคือก่อนนี่ไปใส่ให้ใหม่ก่อนลูกไปใส่ให้ใหม่ เออ เออนั่นงั้นเออ เออน้องปั๊มมี่ตอนนี้ยังสนใจลูกอมอยู่นะคะน้องปั๊มมี่เออ ไหนใส่ได้ไหม
อ่าเปรี้ยว
โอ้เขาใส่อะไรอย่างนั้น พายโค้กว่าขอใส่หมวกหน่อยเพราะว่าดูพายโค้กยืนมองอยู่นั่นเห็นไหม
โอ้สระน้ำจริงด้วยวันนี้เล่น
เออ โอ้ ดูสระน้ำจริงด้วยเขาว่า
ขอบคุณอยากได้สระน้ำมาแล้ว
อะ โอ้อยากได้สระน้ำมาแล้ว
จิ้งจก
ไหนทำยังไงก่อนนะทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
อะแก้มบุ๋ม โอ้ปิดตาขอบคุณค่ะเอาหมวกมีหมวกไหมพรมมีกี่ใบนับดูสิลูก
แม่ก็กินน้ำจิ้มจก
เออ นี่เอานับใส่ลังนี่นะลูก
จิ้งจก
โอ้ยจิงจุก เออโอ้กิน แปดใบโอ้ให้ควานเต้ยกับควานเทนด้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะเดี๋ยวแม่ควานก็จะฝากให้กับควานเต้ยและควานเทนด้วยนะคะคุณพี่การดากราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยพายโคเขาบอกว่าแล้วของฝากของผมอยู่ไหนเขาว่าใช่ไหมโคกเออ โคกโคกลางแล้ว เออ โคกว่าปั๊มมี่กินด้วยเออ
เลยไม่ให้
ฮะ
ไม่ให้หรอก
ไม่ให้หรอกเออ อุ้ยหมวกไหมพรมสวยมากเลยนะคะนี่
อ่ะเอามองไปจบค่ะ อยากดูสระน้ำอ่ะอยากดูสระน้ำ
ฮะ ไหน
แม่วันนี้วันนี้สูบลมให้เล่นเลยเด้อ
มันไม่ต้องสูบลม
ฮะ
มันไม่ต้องสูบลม
ทำไม
เป็นอย่างนี้ มันเป็นแผ่นอย่างนี้
โอ้เป็นแผ่นอย่างนี้มันเติมน้ำมันก็ได้แล้ว
โอ้มาวันนี้ให้เล่นเลยเด้อ
โอเค
เดี๋ยว
เออ เออโอ้ดูน้องปั๊บบี้ใส่หมวกอย่างคืออ่ะอย่างคือ เออดูทางนี้ของเราก็นั่งดูลูกๆแบบมีความสุขนะคะนี่เท่าแก่ออสนี่ เออ
ไหนลองเข้าดิ
อย่าเข้าอย่าเข้าคนมัน
เท่าแก่ออสมีความสุขมากมายเลย
เฮ้ยเราใครจะอัน
เออดู นั่งเล่นน้ำแล้ว เออให้ควานเต้ยมาเล่นด้วยนี่ฮะ
สระน้ำแค่นี้เอง
เออ สระน้ำส่วนตัวให้ควานเต้ยไปนี่สระน้ำส่วนตัวแล้วควานเต้ยนี่ ฮะ
สระน้ำแค่นี้เองใครจะเล่นได้
เออทำไมจะเล่นไม่ได้ก็นั่งแช่ไงนั่งอยู่เฉยๆ เออใส่หมวก หมวกสวยมากเลยหมวกเดี๋ยวตอนนี้แม่ควานจับจ้องหมวกแก้มบุ๋มไว้ก่อนนะคะนี่
ไม่ต้องเลย
เอออ่าสรุปแล้วตุ๊กตานี้ให้ควานเต้ยดีกว่า โอ้ยแม่ว่าอยากได้ตุ๊กตาอ่ะแม่ว่าเสียง อ่ะเสียงเออนั่นไงแม่ว่าอยากดูอยากได้ตุ๊กตา ไปโคอยากได้อะไรไปโคเอาหมวกไหมลูกเอาหมวกไหม โคเอาหมวกไหม โค โอ้ โคอยากได้หมวก แม่ว่าอยากได้ตุ๊กตาโอ้ย
มาจากไหนมงคลล่ะ
อ่าพี่ใหญ่เอาอะไรเดียวพี่ใหญ่เอาลูกอมดีกว่าเพราะว่าเวลาให้สวัสดีนี่เสียงไม่ออก เออ โอ้น้องแก้มบุ๋ม อ่ะเดี๋ยวเราไปถามควานโอ๊ตก่อน
นะวันไหนไปโรงเรียนผมเอาขวดน้ำนี้ไปด้วย
อาโคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะโอเค ควานโอ๊ตเมื่อกี้ไปไหนมา
เออรุ่นนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
เรา จะเอมาจากวังทะลุครับน้ำท่วมอีกครั้งครับ
โอ้น้ำท่วมอีกครั้ง
น้ำขึ้นน้ำขึ้นอีกแล้วแล้วเอามากับ ชายสมใจครับ
โอ้ เป็นเป็นยังไงขี่พังจ้าเอครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหม
ครับขี่ครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างจ้าเอกับไอเซนเซนดี แตกต่างกันยังไงเวลาการในการขี่
คนละอย่างครับคนละอย่างครับ
คนละอย่างกันเป็นยังไงคนละอย่างกัน
จะเอขี่ยากครับ สู้สู้ขาครับสู้คอจะขัด
คัด
จะลองขาครับ ขี่ยากต้องกระดิกตลอดสู้กัน
อืม สู้กัน
ลำคอเขาจะแข็ง
ลำคอจะแข็งก็ไม่ใช่เขาจะทดลองความบ่เยอะทดลองความสามารถควานโอ๊ตว่า
ทุกเชือกเลยครับทุกเชือกช้างใหม่ควานใหม่
อืม
จะลองทุกเชือกครับ
แล้วยังไงเดี๋ยวคืนนี้จะนวดขาให้
จะรู้ว่าควาน จะแข็งลำแข็งช้างจะรู้ไหม
อืม
ช้างควาน
ถ้าถ้าควานไม่แข็งนี้คือ พาเทเลยใช่ไหม
ก็จะ
แต่พรุ่งนี้หนูจะเล่นคนเดียวพี่มี่
ทำไปทั่วครับช้าง
ทำไปทั่ว
จะเล่น
เขาจะทำไป ทุกทิศทุกเดนเลย
โอ้ทำไปตัวตีบตัวเด่นโอ้ยเจ้านี่นั่งเว้านี่คือสบายเนาะเจ้านี่เนาะโอ้ยยอมเจ้าเลยวะ
ใจ
มากินน้ำ
โอ้ ได้สบายแท้นั่งเว้าจังได้สบายแท้อ่ะแล้วแล้วระหว่างการเดินนี้แสนดีกับจ้าเอนี่อันไหนเดินเร็วกว่ากัน
แสนดี
แสนดีเดินเร็วกว่า เออแสนแสนดีไม่วอกแวกเนาะจ้าเอวอกแวกไหมจ้าเอ
ไม่ว่าจะเดินโยกหัว
จะเดินโยกหัว
ไม่ค่อยเดิน
พี่อามี่แกะ
โอ้
ไปแต่หัว
ให้หน่อยอ่ะ
ไปแต่หัวไม่ค่อยเดินต้องกระดิกขาอย่างเดียว อ่าเป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้จะนวดขาให้ถ้าปวดขา
พี่ปามี่น้องจิ้งจก
บอกบอกนี่บอกตามความบอกตามตรงนะนี่ คุณสาน่ะ คุณสาขี่ช้างขี่ช้างเพศพังไม่คือเลย มันยังไงมัน เออมันขัดตามากเลยถ้าขี่อ่าถ้าขี่ช้างพลายนี่จะดูเท่มากเลยขี่ช้างพังนี่ไม่รู้ยังไงเออ
อร่อยไหม
เอออร่อยไหมถามคอยนะ
ตามสี
แอม
ถามคอยนะเป็นยัง
ขอบคุณหรือยัง
เออ <laughs> เอาควานออสหอม
กินจิ้งจกอยู่
หอมแม่ให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูก่อน นี่หอมแม่ควานนี่ อันนี้นี่พูดถึงเรื่องสี่หมื่น sub แล้วนี่จะเอายังไงนี่ จะฉลองยังไงสี่หมื่น sub นี่
ให้ผมนั่งด้วย
โอ้ เปิดโอกาสให้พ่อกับแม่นั่งด้วยกันหน่อยเป็นไร ฮะ
สี่หมื่นซับผมจะให้จูบแก้มกันเอาไหม
อันนั้นมัน มันยังไงล่ะมันของมันของตายอยู่แล้วหอมแก้มนะมันของตายอยู่แล้วแต่ขี่ช้างนี้ มันไม่ค่อยได้ขี่ด้วยกันเปิดโอกาสให้น้อยขอร้องขอร้อง
กรุณาอยู่ใน
ฮะขอร้อง
กอดกันด้วยนะ
ฮะ
กอดกันด้วยนะ
จะโกรธไม่โกรธก็เรื่องของแม่กับพ่อตัวยุ่งอะไรด้วยนี่เออก็เปิดโอกาสให้หน่อยวะสักครั้งหนึ่งนี่ เออพูดถึงเรื่องช้างแล้วมาเรื่องนี้เฉยเลย เออน้องเกมบุ๋มนี่ ห่วงไม่รู้เรื่องรู้ราว
ทำ
อ่ะ
ขี่ต้นไม้ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยว วันไหนเอาหมวกไปให้ควานเต้ยเดี๋ยวให้น้องแก้มบุ๋มส่งไปให้ควานเต้ยเลย
ส่งไง
อ่าเอาหมวกให้ควานเต้ยไง
ก็ส่งถึงเลยนะ
เออส่งถึงมือควานเต้ยเลย พ่ออยากนอนแล้วนะเดี๋ยวแม่พาพ่อไปนอนก่อนแป๊บนึงอ่าน้องแก้มบุ๋มกับพี่ปามี่อยู่เล่นข้างนอกบ้านเด้อเดี๋ยวแม่กับพ่อเดี๋ยวแม่พาพ่อไปนอนบนบ้านก่อนแป๊บนึง
หืม
โอ้เยอะอ่ะชื่อเรามีซูม
เออ พ่อง่วงนอนแล้วพ่อง่วงนอนแล้ว เออใช่ไหมแม่วาดวันนี้ได้นอนไหมวันนี้แม่วาดนี่
นอน
อากาศร้อนฮะนอนด้วยบ่
นอน
นอนกลางวันนะ
อืม
นะฟามี่
ไม่รู้
อ้าว
นอนนอนแบบยืน
นอนแบบลืน โอ้หมวยแล้วน้องแก้มผมวันนี้ไม่รู้แม่วาดได้นอนกลางวันหรือเปล่าไม่ได้อยู่บ้านเลย
นอนผมเห็นเขาหลับตา ตอนเช้าตอนเช้า
อ่าแม่ควานต้อง กราบขอบพระคุณคุณพี่การดามากๆนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะเดี๋ยวเราก็ จะส่งหมวกให้กับควานเต้ยควานเทนนะคะต้อง กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะขอให้คุณพี่กันดามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เจอลายเมือง
สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ พายโค้กบอกว่าไม่มีของฝากพายโค้กเลย เออ